คือพวกเราในฐานะประชาชนเนี่ย คือต้องมองเห็น ผลประโยชน์ของชาติ บ้านเมืองให้เป็นหลัก มันควรที่จะหมดเวลา มาขัดแย้งกันเพื่อประโยชน์ของนักการเมือง หรือประโยชน์ของอำนาจอื่นใด ที่จะเข้ามาครอบครองอำนาจโดยอาศัยความขัดแย้ง ของประชาชน และจะสังเกตดูว่า กลไกของพรรคการเมืองเนี่ย ที่พยายามปั่นสร้างความขัดแย้งอย่างไม่หยุด ทั้งที่สถานการณ์ทั้งปัจจัยภายในภายนอก อยู่ในระยะเวลาที่สุ่มเสี่ยงมาก วันนี้นายกรัฐมนตรีนำคณะครม.ไปหนองบัวลำพู เพื่อจะประชุมครม.สัญจรในวันพรุ่งนี้ ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมี เรื่องการอภัยโทษทั่วไปหรือไม่
ใช้นอกสถานที่อ่ะ
ไปที่พื้นที่กราดยิง นะครับหนองบัวลำพู ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องติดตามแต่ผมมีความเห็นว่า ก็ทำไปเถอะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของ ตัวชั้นสิบสี่เพียงแค่คนเดียวแต่เป็นเรื่องผู้ต้องขังร่วมสี่แสนราย
อืม ใช่
ซึ่งเขาไม่ควรที่จะไปผูกติด เรื่องเฉพาะตัว ที่ไม่เป็นแบบอย่าง ในเรื่องการยอมรับ ในเรื่องขบวนการยุติธรรม ทั้งที่ตัวเองสำนึกผิดยอมรับการกระทำความผิด อันเป็นเหตุได้มีพระบรมราชโองการลดโทษให้แล้ว นะครับ แล้วก็ ถือว่านี่นะครับอภัยโทษจะรวมกี่ครั้งก็ตามไม่เท่ากับที่ได้รับโอกาสนี้
อืม
แต่ก็ไม่ยอมไปปฏิบัติตามพระบรมราชโองการ สร้างความ รู้สึกอย่างที่ผมบอกว่าเป็นบาดแผลของคนไทย ของคำว่ากระบวนการยุติธรรม ที่ไม่เท่าเทียมกัน และความเป็นจริงนั้นนะครับที่ต่อสู้กันเรื่องสองมาตรฐานกันมายาวนานนั้น มันก็ถูกปิดเหมือนกฎหมายปิดปากไปโดยฉับพลัน ว่า เรื่องนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีการปฏิบัติอย่างที่ควรจะเป็น ทั้งที่ตัวเองจะต้องเป็นแบบอย่าง เพราะได้รับโอกาส สำนึกยอมรับการกระทำความผิด และก็ไม่ยอม ที่ไปทำนะครับในสิ่งที่ตัวเองได้ยอมรับการกระทำความผิดนั้น ประชาชนจำนวนมากอาจจะมีความรู้สึกว่าหมดหวังกันไปแล้ว บ้านเมืองอยู่ในสภาพที่มันเป็นแบบนี้แต่ผมอยากจะบอกว่าให้อดทนใจเย็น การจะดิวอะไรนะครับหรือการไปตกลงอะไร มันยังมีลักษณะเป็นจ็อบ by จ็อบเป็นเรื่องกรณีกรณีกันอยู่ และเชื่อว่าเนี่ยนะครับในแต่ละกรณีมันก็จะจบลงไม่นาน เพราะคนเราถ้ามันมีประวัติเรื่องการไม่รักษาคำพูด ดิวต่างๆมันก็พังโดยอัตโนมัติ
ใช่ใช่
เรื่องการไม่รักษาคำพูดมันเป็นแก่นแท้นะ และสัญญานี้เนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นสัญญา ที่ให้ไว้กันเป็นนิจนิรันดร์ เพราะว่าถ้าทำตัวอย่างนั้นก็ไม่คงจะไม่เดือดร้อนในวันนี้ เราก็ต้องติดตามสถานการณ์ของประเทศด้วยความอดทนแต่ให้พี่น้องประชาชนรู้ว่าอย่างว่า วันนี้เนี่ยนะครับแต่ละฝ่าย ควรจะได้ตระหนักมันไม่มีเขาไม่มีเรากันอีกแล้ว
ครับ
การได้มาซึ่งรัฐบาลนี้มันทำให้จบแล้วนะ
อืม
นะครับจะไปขัดแย้งกันเรื่องอะไร เพราะนี่นะครับฝ่ายที่ได้อำนาจและผลประโยชน์เขาลงตัวกันหมด ประชาชนถูกทิ้งไว้เพื่อให้ทะเลาะกันต่อ นะครับแสดงว่าถ้าเราทำอย่างนั้นเนี่ยเราขาดสติเสียสติกันเต็มทีนะ
แต่คำนี้ดีชัดเจนเข้าใจง่ายว่าอำนาจกับผลประโยชน์เนี่ยมันลงตัวหมดแล้ว
อ่ะ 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 ลงตัวหมดแล้ว
แล้วก็ทิ้งประชาชนเลย
ถูกต้อง
เออ
ซึ่งก่อนหน้านี้ร่วมระยะเวลาเกือบยี่สิบปีเนี่ย
อืม
ก็บ่มเพาะความขัดแย้ง นะครับซึ่งเราก็อยู่ในสถานการณ์นั้น แต่วันนี้เราเองก็เห็นแล้วว่ามันสมประโยชน์
อืม
ประชาชนเป็นเพียงแค่เบี้ยเท่านั้นเอง นะครับคือเป็นเพียงแค่ทางผ่าน ใช้เป็นเครื่องมือในการไปต่อรอง นะครับเมื่อสมประโยชน์ก็ทิ้งประชาชน ประชาชนจำนวนหนึ่งอาจจะไม่รู้สึกตัวว่าถูกทิ้งแล้วนะ แล้วก็ยังเดินหน้าทะเลาะกันต่อ และก็สร้างอารมณ์เนี่ยนะครับให้เกิดความชิงชังในหมู่ประชาชน ทั้งที่พวกผู้ปกครองเนี่ย ได้ทั้งอำนาจผลประโยชน์ลงตัวกันไปอย่างครบถ้วนนะครับบริบูรณ์กันหมดแล้ว มันไม่มีเรื่องสีใดสีหนึ่งอีกต่อไปละนี่ความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่
ไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด เพราะประชาชนทั้งสองฝ่ายที่ต่อสู้กันมานั้นเนี่ย เพื่อนเนี่ยนะครับทั้ง ทั้งเรื่องนี้ครับมาจากอดีตนายกทักษิณคนเดียวทั้งฝ่ายต่อต้านฝ่ายสนับสนุน เมื่ออำนาจและผลประโยชน์มันลงตัวแล้วเนี่ย ประชาชนก็ต้องรู้ตัวเองเหมือนกันว่า เราควรที่จะนะครับยืนในฐานะประชาชนให้ตัวตรง ส่วนบรรดาเนี่ยนะครับ หลิ่วล้อกระจอกงอกง่อยทั้งหลายที่พยายามจะปั่นกันนั่นเนี่ย ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับถ้าคนมีสติกันบ้างเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันจะฟังกันไม่ได้เลย และภายใต้สถานการณ์นั้นนี้ดูแต่ละเรื่องแต่ละราวที่เสนอกันออกมา ในแต่ละวัน นะครับและกับสถานการณ์ ซึ่งนี่นะครับเรื่องต่างประเทศซึ่งเป็นความละเอียดอ่อน อย่างรุนแรงคือไม่ความละเอียดอ่อนอย่างนั้นยังไม่ได้ใช้ความระมัดระวัง กรณีเนี่ยนะครับเสื้อใส่ธงชาติอิสราเอลธงชาติไทยเนี่ยเป็นความผิดพลาดอย่างมหันต์ที่สุด
ใช่
นะครับนี่พูดกันมาวันสองวันแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะครับถ้าบอกว่าเกรงใจก็คุณก็มีสมองเนี่ยเอาเสื้อทับเลยก็จบ
อืม
นั่นก็เป็นการตัดสินใจนะครับอย่างรวดเร็วแต่ว่าพอปล่อยให้มันเดินมานะไอ้ที่ตกค้างเก้าคนนั้นเนี่ย นะครับซึ่งเหตุผลของฮามาสเขาก็บอกแล้วว่ามีเกี่ยวข้องกับสงครามนี้นะ
ใช่ ใช่
ยิ่งอธิบายตอกย้ำที่สื่ออินโดนีเซียตั้งคำถามถึงความร่วมมือทางการทหาร ระหว่างประเทศไทย กับอิสราเอล นี่มันเป็นปัญหาหลักแล้วก็ตัวเองก็ไปเดินตามเกมที่เขาปฏิบัติการ ไอ โอ
อืม
คือโง่โดยชนิดที่ คือเรียกว่าเป็นการโง่อย่างฉับพลันที่สุด <laughs> คือหมายความว่าโง่โง่อย่างปัจจุบันทันด่วน
เออ
คือความจริงก็รู้เลยว่ามันต้องสัญชาตญาณเฮ้ยไม่ได้
เออ
นะครับเพราะถ้าคิดแบบถ้าคิดแบบมีความรักในในคนไทยที่ยังตกค้างอยู่เนี่ยเราจะอยู่ในบริบทนี้ไม่ได้ และขณะเดียวปัญหาในอนาคตก็รออยู่เขาก็ยิ่งสงสัยอยู่เนี่ย ยิ่งไปทำให้นะครับให้หลักฐานความสงสัยนั้นชัดเจนตามลำดับ และนี่เป็นความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะครับจากทวิตแรกของนายกรัฐมนตรีจนกระทั่งการมารับตัวของรองนายกและ
อืม
และรัฐมนตรีต่างประเทศซึ่งควรเนี่ยนะครับที่จะแก้ไขปัญหาอย่างชาญฉลาด
ใช่
นะครับในทางการทูตมีวิธีเนี่ยนะครับให้มัน smooth กันไม่หักด้ามพร้าด้วยเขาเอาเขาจับใส่เสื้อเอาเราก็แต่ละคนมีแจ็คเก็ตทุกคนอะนะครับขนาดนั้นอากาศหนาว มีเหตุผลเนี่ยนะครับสวมทับจบ นะครับพิธีการไอ้นี่ไอ้นี่ก็ว่าไปแต่ว่า ขอให้เห็นใจและต้องอธิบายว่า
อืม
ขอให้เห็นใจว่ามีคนไทยค้างอยู่นะ
อืม
เพราะว่าถ้าไปทำอย่างนั้นอีกเก้าคนนั้นเนี่ย ซึ่งจะยากลำบากตามลำดับอยู่แล้วเนี่ยยิ่งไปทำอย่างนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะเก้าคนแต่คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยเรายังไม่รู้ว่าจะเจออะไรในวันข้างหน้า
ใช่
และก็ทั้งที่รู้ว่ากรณีนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย ที่พี่นกเขาได้อธิบายความ ว่าเขาไม่มาประเทศไทยเนี่ย มันควรที่จะมีคำตอบแล้วว่ามันต้องมีนโยบาย
ใช่
นะครับว่าของรัฐรัฐของจีนเองต้องมีนโยบายนะ
อืม
มันมันผิดปกติ นะครับมันไม่ใช่เรื่องที่ว่านักท่องเที่ยวเขาไม่มาเอง เขามาอยู่ดีๆมาเป็นปกติแต่อยู่ดีๆช็อตไปดื้อๆต้องรู้ว่า
อืม
ต้องมีอะไร
แล้วช็อตไม่ใช่ช็อตปกตินะฮะพี่โอพี่ตู่ช็อตท่ามกลางที่ fix เที่ยวบินแล้วซื้อตั๋วแล้ว
อ่า
book สถานที่แล้วแล้วตึ้งเลย
อ่า อ่า
เออ
เพราะฉะนั้นต้องรู้ว่ามันมาจากเหตุไม่ใช่สยามพารากอนคนจีนตายหนึ่งรายนะครับมันต้องใหญ่กว่านั้น
เออ เออ ใช่
นะถึงสถานการณ์ที่เกี่ยวข้อง กับความมั่นคงของประเทศเขา พอถึงเวลาเขาเลือกเอาชาติบ้านเมืองเขาเป็นหลัก ไม่ก็คือไม่ เมื่อผู้ปกครองเห็นว่ามันประเทศมันมีปัญหาเนี่ยแม้ว่าเขาไม่พูดแต่การกระทำมันอธิบาย
ใช่
คือเขาไม่ต้องมาชี้หน้าว่าประเทศไทยอินโดแปซิฟิกเป็นอย่างไร หรือประเทศไทยเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้อง เรื่องทางผ่านประเทศพม่าเป็นอย่างไรเนี่ย คือเขาไม่มีความจำเป็นจะต้องพูดแต่การกระทำนะเขาอธิบาย
ใช่แล้วเขาเขาสั่งสอนชัดเจนนะอย่างฟรีวีซ่าเนี่ย ที่เขาให้หลายประเทศเห็นไหม
อืม
เขาให้มาเลที่อยู่ชิดกับเราอ่ะเขาไม่ให้เรา
อืม อืม
นี่เขาสั่งสอนไม่รู้จะสั่งสอนยังไงแล้วเนี่ย
คือปัญหาว่ารู้ไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> คือหมายความว่าดักดานใช่ไหม
เออ
คือความเป็นจริงนั้นเนี่ยต้องคิดวางแผนแก้ไขปัญหา นะครับว่าเราไปทำอะไร จนกระทั่งเขาไม่ไว้วางใจไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ย กับการให้ประชาชนของเขาเนี่ย ซึ่งจะเป็นรายได้หลักของประเทศไทยนะ นี่ไม่นับว่าเขายังไม่เล่นสงครามการค้าอย่างเต็มระบบนะ
ใช่ใช่ ใช่
แค่เขาอุดรูเรื่องทุเรียนเนี่ยเราไปไหนไม่เป็นนะ
ใช่
นะครับยางพารา แม้กระทั่งลำไย และสินค้าอีกหลากหลายเนี่ย จะเป็นปัญหากับเราอย่างยิ่งนี่เขาส่งสัญญาณเรื่องนักท่องเที่ยวเพราะรู้ว่า รายได้จากการท่องเที่ยวจะเป็นรายได้หลัก
ใช่
และเมื่อเขาแม่คนจีนเขาเข้ามาเนี่ย ยังไม่เข้าใจว่าเราไปทำอะไร ให้เขาเกิดความขุ่นข้องหมองใจ ซึ่งความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับนอกจาก นะครับความไม่ประสีประสาหรือความที่ไม่สนใจ หรือว่าสนใจและไม่มีปัญญาแก้
เออ
ไอ้นี่ก็เป็นปัญหาอีกแบบนะ เลยทำบทไม่สนใจโชว์เหนือเลยทั้งที่ความจริงไม่รู้อะไรไม่รู้จะทำปัญหาอะไรแต่ทำเหมือนเป็นคนลึกซึ้ง <laughs> นี่สงบเยือกเย็น
อืม
ความจริงทำอะไรไม่ถูก
ใช่ใช่
ครับ
ไปไหนไม่เป็น
เออ
สภาพการเป็นแบบนี้ ความเป็นจริงเนี่ยนะครับเรื่องระหว่างไทยจีนเนี่ย จะต้องปฏิบัติการเนี่ยนะครับระหว่างกันในทางการทูตต้องเคลียร์ใจกันเรื่องใหญ่มาก เพราะในเรากำลังจะมันถูกขนาบ นะครับด้านบนเราก็ใกล้จีนนะครับลาวพม่านี่เขาเบ็ดเสร็จอยู่แล้ว นะครับนี่ไม่นับ กัมพูชาและถ้าเราเนี่ยนะครับนั่งวิเคราะห์สงครามในพม่านี่เราจะเข้าใจอะไรผิดพลาดกันไปเยอะให้ดูนะครับให้ดูในแต่ละตอนในแต่ละตอน เพราะว่านั่นคือการขยับของจีนและพันธมิตรเนี่ย นะครับและถ้าไทยเนี่ย นะครับซึ่งเราจะถูกใช้เสมอ และเราถ้าเรายอมไม่ถูกใช้ในรอบนี้เนี่ย เราจะเป็นจุดเสี่ยงที่สุดเราอยู่ไกลกับอเมริกาไกลกับอเมริกานะเราอยู่ใกล้จีนนะ
ครับ
และข้างบ้านของเราเนี่ยเขาเขา
เขาก็จีน
เขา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 คบกับจีนนะ
ครับ
นะครับและด้านล่างไปนี่เขาโลกมุสลิมนะ นี่เราหาเรื่องโดดเดี่ยวโดยไม่จำเป็นเลย
นี่เราตีรอบบ้านเลย
ดีรอบบ้านเลย นะครับและก็ไม่ได้หมายความคือเราต้องเป็นมหาอำนาจจริงๆนะเราจึงวางตัวแบบนี้ได้นะ คือหมายความว่าเราต้องเป็นประเทศที่มี ศักยภาพในด้านการรบ นะครับก็คือหมายความว่านับหนึ่งสองสามของโลก
อืม
เราจึงวางตัวแบบนี้ได้นะ แต่นี่ถามว่าเรามีอะไร ดังนั้นเนี่ยนะครับศิลปะต่างๆที่มันขาดหายและไม่สนใจในรายละเอียด ความเป็นจริงนั้นเนี่ยครับผมเองก็เห็นว่า ทางการของไทยเองเนี่ย จะต้องดำเนินการทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมา เราต้องผ่อนคลายกับจีนให้มากที่สุด
อืม
นะครับกรณีเชียงใหม่เนี่ยนะครับที่เป็นนกเขาใบกงสุล ผมว่านี่เป็นแผลใจใหญ่มากนะ
โอ้โห
นะครับเป็นข้อสงสัย นะครับนี่ไม่นับตั้งแต่จัดแม็กอินโดแปซิฟิกไมตรีและการพาณิชย์
อืม
เยอะแยะกันไปหมด ซึ่งการข่าวกันทั้งโลกเนี่ยเขาก็ติดตามสถานการณ์
โอ้ละเอียดยิบ
และไม่มีอะไรที่เขาไม่รู้
อืม
นะครับต่างคนต่างเฝ้าต่างคนต่างติดตามในแต่ละสถานทูตมีการข่าวของเขาอย่างครบถ้วน และก็เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศเขาด้วย ทำไมเขาจะไม่เฝ้า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นความละเอียดอ่อน แต่ว่า การเมืองการปกครองไทยนี่ไม่ให้ความสนใจเรื่องนี้อย่างที่ควรจะเป็น ไปเสนอสิ่งอะไรที่ ที่อะไรก็ไม่รู้ เรายังเถียงเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต
อืม
เรายังพูดเรื่อง จะจัดสงกรานต์กันตลอดเดือน นะครับเถียงกันเรื่องหมูกระทะกับมินช็อกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือเปล่า นี่ประเทศเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะ คือเราเดินมาถึงจุดของความหลอยถ้วย อย่างที่ไม่ไม่ควรจะเป็น
ครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ทางการเมืองของเราเนี่ยถัดจากนี้ไปเนี่ย ผมว่าเนี่ยนะครับจะนับ ถอยหลังหรือจะนับเดินหน้าก็แล้วแต่ นับนับไปหน้าก็เหมือนมวยถูกน็อกนับถอยหลังก็ปล่อย นะครับเหมือนเหมือนจรวดหรือจะเข้าดาวหรือจะอะไรก็ตามนั้น มันมีวันเวลาของมันอยู่ คือผมเองก็แลเห็นว่า ความไม่ปกติทั้งหมดนั้น มันไม่เป็นผลดีกับชาติบ้านเมือง และเนี่ยนะครับ อย่ามองทุกอย่างเข้าข้าง นะครับเช่นว่าพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่แล้วเนี่ย
อืมอืม
นะครับโลกสวยเสร็จละเสร็จละ นะครับคือคือถ้ามองปรากฏการณ์ชั้นเดียวเนี่ย นะครับเราอาจจะเข้าใจอย่างนั้นนะแต่มองลึกซึ้งไปมากกว่านั้นเนี่ยแต่ละอย่างไม่ง่ายทั้งหมด
อืม
อืม
และผมก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับไอ้ที่ทำทำอยู่เนี่ยในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับก็คือหมายความว่ากระบัดสัตว์ รอบแล้วรอบเล่าเนี่ยบ้านเมืองอยู่ในสภาพแบบนี้ไม่ได้ และเนี่ยนะครับการไม่ยอมรับซึ่งกระบวนการยุติธรรมนั้น ผมเชื่อว่าคนในจำนวนมาก คนไทยไม่ว่าอยู่จะเป็นนะครับอยู่ในกระบวนไหนของกระบวนการยุติธรรมไม่มีใครรับกับเหตุการณ์นี้ได้ นะครับมันยิ่งลุกลาม นะครับและลุกลามมันจะและในประชาชนก็มีแผลใจนะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่พูดที่ผมพูดมาหลายวันว่าเขาอาจจะยังไม่แสดงอาการ แต่ถามถึงแก่นในหัวใจเนี่ย มันไม่มีใครที่จะรับได้ ยอมรับเองไม่ใช่อะ ถ้าคุณไม่ยอมรับกระทำความผิด
อืม
คุณจะไปขอ ขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายได้ไง เมื่อมีพระบรมราชโองการยังระบุว่าคุณยอมรับการกระทำความผิด
อืม
สำนึกในการกระทำความผิด และสุดท้ายเขาไม่ได้ไปรับโทษที่เหลือตามพระบรมราชโองการ บ้านเมืองนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น ผมบอกว่าไม่มีใครเนี่ยนะครับ ที่จะได้ไปเพียงแค่ฝ่ายเดียวชนะทุกเรื่องโลกสวยอะไรกันอย่างนี้ กับประเทศไทยก็ไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว ได้เป็นรัฐบาลทั้งที่แพ้การเลือกตั้ง
อืม
ประกาศไม่จับมือรอบทิศก็มาจับมือกัน <laughs> ประกาศจะนะครับจะทำนโยบายก็ตรงกันข้ามกับที่ให้หลักฐานไว้กับกกต
อืม
นะครับ เสนอแต่ละอย่างนะครับหรือแม้กระทั่งการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ ไร้หลักธรรมาภิบาลทั้งปวงนั่นแหละ มันตำตาคนหมดนะ
ใช่
กรณีอธิบดีดีอะไรเนี่ยดูเงียบนะ ไอ้เนี่ยระบาดทางอารมณ์
อืม
นะครับและอีกหลากหลายเรื่องราวนะครับที่จะประเดประดังประเดประดัง นะครับเมื่อกระทรวงยุติธรรมไม่เหลือความยุติธรรมกันอยู่
เออ
นะครับแล้วจะแล้วแล้วจะอยู่กันยังไง ดูเสมือนหนึ่งว่าได้ดูปรากฏการณ์ว่าเดี๋ยวคนไทยก็ไปพูดเรื่องอื่นแล้ว แต่วันหนึ่งนั้นเนี่ยนะครับถ้าคนไทยหยุด เรื่องทุกเรื่องที่ดำเนินการมาทั้งหมดนั้นมันจะสะสมจนเขาทนไม่ได้
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ